ข่าวดีสุดๆสำหรับผู้ที่กำลังหาที่อยู่ใหม่ ประเภทคอนโด ในย่าน CBD พระราม 9 และชื่นชอบในแบรนด์ศุภาลัย ที่เป็นหนึ่งในเรื่องการพัฒนาคอนโดไฮไรส์ทำเลเยี่ยมกลางเมือง ในราคาต่ำกว่าราคาตลาด ในเดือนตุลาคมนี้ บริษัทศุภาลัย มีแผนจะเปิดตัวโครงการศุภาลัยเวอเรนด้าพระราม 9 บนถนนพระราม 9 ห่างจากสถานีรถไฟฟ้าสายสีส้ม สถานีรฟม และโรงพยาบาลปิยเวชเพียง 350 เมตร โครงการศุภาลัยเวอเรนด้าพระราม 9 จะเป็นคอนโดมิเนียมแบบไฮไรส์หนึ่งเดียวในย่านพระราม 9 ที่มี facility ส่วนกลางแบบจัดเต็ม ที่จอดรถกว่า 70% สระว่ายน้ำยาวกว่า 50 เมตร และพื้นที่สีเขียวส่วนกลางกว่า 3 ไร่ รวมทั้งงานออกแบบตึกในรูปลักษณ์ใหม่ล่าสุดของศุภาลัย ในขณะที่เปิดราคาขายเริ่มต้นเพียง 1 ล้านกว่าบาทสำหรับห้องขนาดเริ่มต้นที่ 30 ตารางเมตร ซึ่งปัจจุบันราคาแบบนี้หาไม่ได้อีกแล้วสำหรับคอนโดไฮไรส์ใหม่ในย่านพระราม 9 เนื่องจากราคาตลาดของโครงการคอนโดมิเนียมในโครงการใหม่ๆ ที่เปิดขายในย่านนี้ ราคาเกือบ 200,000 บาทต่อตารางเมตรแล้วสำหรับ CBD ใหม่พระราม 9 นี้ ถือเป็นทำเลที่ตอบโจทย์ครบทั้ง 10 checklist สำคัญสำหรับการใช้ชีวิตสมัยใหม่ในเมืองของครอบครัวรุ่นใหม่ 1. ใกล้สถานีรถไฟฟ้าสายสำคัญ คือรถไฟฟ้าสายสีน้ำเงิน MRT ในปัจจุบัน และรถไฟฟ้าสายสีส้มในอนาคต 2. ใกล้ห้างสรรพสินค้าใหญ่ที่มีชื่อเสียง ทั้งเซ็นทรัลพระราม 9 และห้างสรรพสินค้าฟอร์จูน 3. ใกล้ซูเปอร์สโตร์ดัง ทั้งโลตัสและบิ๊กซี 4. ใกล้ศูนย์กลางธุรกิจ อาคารสำนักงานขนาดใหญ่ ทั้งอาคารตลาดหลักทรัพย์ใหม่ AIA True Tower The Super Tower ในโครงการ The Grand พระราม 9 ใกล้จุดขึ้นลงทางด่วนพระราม 9 ที่สามารถเข้าศูนย์กลางเมือง และไปยังสนามบินสุวรรณภูมิ 6. ทำเลที่เป็นทางลัดทางผ่าน สามารถเชื่อมต่อเข้าเมืองได้ทั้งถนนพระราม 9 ถนนเลียบทางด่วนอาจณรงค์รามอินทรา และถนนจตุรทิศ 7. ใกล้สถานศึกษาชื่อดัง โรงเรียนสาธิตมสวประสานมิตร 8. ใกล้สวนสาธารณะใหญ่ เมกะโปรเจกต์มักกะสัน โครงการ 497 ไร่ ที่จะมีสวนสาธารณะ 150 ไร่ เป็นหัวใจของโครงการ 9. ใกล้โรงพยาบาลชื่อดัง ทั้งโรงพยาบาลปิยเวช โรงพยาบาลพระราม 9 และโรงพยาบาลกรุงเทพ 10. เป็นย่านที่อยู่อาศัยสำคัญของชาวต่างชาติ เพื่อการลงทุนปล่อยเช่าสำหรับทำเลพระราม 9 เนื่องจากมีสถานทูตจีนตั้งอยู่ทำให้ปัจจุบันเป็นทำเลยอดฮิตของนักธุรกิจชาวจีน ในการหาที่พักใกล้สถานทูตของตนเอง จาก 10 เหตุผลที่กล่าวมา จึงถือว่าเป็นข่าวดีอย่างมากสำหรับครอบครัวคนรุ่นใหม่ ที่ต้องการมีห้องชุดในโครงการคุณภาพ ราคาสุดคุ้ม ในทำเล CBD แห่งใหม่ พระราม 9 สำหรับท่านที่สนใจจะรับสิทธิ์ เลือกห้องสวยก่อนใคร สามารถเข้าไปลงทะเบียนรับสิทธิพิเศษได้ที่ www.supalai.com หรือสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ โครงการศุภาลัยเวอเรนด้าพระราม 9 โทร 1720 กด 90